โอเคค่ะ ขอเสียงปรบมือกับทีม K project ด้วยค่ะ
僕らは出会えた。はしゃぎ合ったり
อยากฟังนิทานกันไหมทุกคน วันนี้ผมมีนิทานมาเล่าให้ฟังอ่ะ เป็นเรื่องของเด็กผู้หญิงที่มาพร้อมกับชุดโลลิต้าสีแดง ก็พอดีว่าคุณแม่ฝากของไปเยี่ยมคุณยายในป่า ระหว่างทางหมาป่าสีดำก็พบกับหนูน้อยหมวกแดงเข้า
อย่าประมาทว่าชุดจะทัน ถ้าไม่เช็คคิวก่อน
ด้วยความที่หมาป่าเป็นโลลิคอน และเขาอยากได้ชุดของเธอ จึงเข้าไปถามว่า
แก ชุดสวยดีนะ ตัดมาเท่าไหร่เนี่ย
ตัดกับคุณยายที่กระท่อมกลางป่า
ตัดชุดให้ฉันทีสิ เอาฟูๆนะ ลูกไม้เอาเยอะๆเลย ฮะ ทำไมทำหน้าอย่างนี้ล่ะ ตัดให้ฉันไม่ได้เหรอ ตายซะเถอะ
สวัสดีค่ะคุณยาย
สวัสดีจ้ะหลานยาย สวยดีนะ ยายอยากลองใส่บ้างจัง ตัดมายังไม่เคยลองใส่เลยน่ะ
คุณยายใส่ไม่ได้หรอกค่ะ คุณยายดูตัวโตขึ้นนะคะ เอ มีหูด้วยค่ะ มีเขี้ยวด้วย ใช่คุณยายจริงๆเหรอคะ
รู้ตัวแล้วเหรอ เอาชุดเธอมานะ
และในขณะนั้นเองนายพรานแดงก็ได้แวะมาเยี่ยมคุณยาย
เฮ้ย ป้า ชุดที่สั่งไว้อะยังไม่เสร็จอีกเหรอ เฮ้ย ทำอะไรกัน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าไว้ใจชาย อย่าวางใจเกย์
ฮัลโหล โอเคค่ะจบแล้วค่ะทีมที่หกทีมที่
ทีมที่หกนะคะ K project นะคะ โอ้โหทาง